เสร็จแล้วนะจ๊ะ ผัดกะเพรา เอ้ย ว่าผัดกะเพรา ผัดมะเขือยาว ผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดใส่หมูนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายก็จะมาผัดเผ็ดมะเขือค่ะ มะเขือม่วงนะคะ ก็คือตอนแรกอะยายจะผัดเป็นมะเขือผัดใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็ใส่พริกนิดหน่อย ใส่พริกกระเทียมนะ แต่คราวนี้ไปดูใบโหระพามันไม่มี คือของโปรดยายน่ะก็คือผัดมะเขือ ใส่ใบโหระพา แต่คราวนี้เราซื้อมะเขือมาแล้ว แล้วใบโหระพาไม่มีนะคะ ในตู้ที่เราเก็บไว้นะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเมนูเป็นผัดเผ็ดนะคะ ก็พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ อันนี้น้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยใบกระเพราค่ะ แล้วก็ชูรส แล้วก็หมูนะคะ แล้วก็ มะเขือค่ะ เครื่องปรุงยายก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็ตามเดิมนะคะ ทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเพื่อจะได้มีงานทำนะคะ มีงานส่งเจ้านายค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ยายก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ น้ำมันเป็นน้ำมันทอดหมูค่ะ เสียดาย ก็เลยใช้เลยค่ะ นะคะ ยายก็จะไอ้นี่พริกแกงนะก่อนนะคะ บางคนก็ว่า โอ๊ย ใช้น้ำมันเก่า ใช้ไปเถอะค่ะ มันไม่ได้เก่า มันแค่เก่าหนเดียว แต่ว่ามันมีเศษหมูอยู่ที่ทอดให้ตากิน ยายก็เลยต้องเอามาใช้นะคะ เสียดายนะคะ แกงเนี่ยที่ยายเก็บเข้าไปนะคะ ที่ยายทำคลิปให้ดู ก็ทำเป็นก้อนๆนะคะ เวลาเราจะหยิบใช้แล้วก็หยิบง่ายขึ้นนะคะ นี่คือออกมาจากช่องแข็งนะคะ ถ้าเราเก็บไปทั้งถุงเลย หรือว่าใส่กล่องกล่องเดียวเนี่ย เวลาจะใช้อ่ะ มันก็ลำบาก แต่เราไปทำไว้เป็นก้อนๆน่ะ มันก็จะใช้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส้มมะขามหรืออะไร เราก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ เวลาจะใช้มันจะง่ายขึ้นนะคะ ส้มมะขามก็เคี่ยวเสร็จแล้วเราก็ ปล่อยให้เย็นแล้วก็เข้าช่องแข็งเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ เก็บเหมือนกัน เก็บใส่กล่องเหมือนกัน เดี๋ยวยายจะใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำหน่อยนึงค่ะ พริกแกงนี้ก็ซื้อมาจากประเทศไทยค่ะ เมื่อก่อนนี้ใช้ทำเองนะคะ ผิวมะกรูดยายก็ยังมีอยู่ แต่ช่วงนี้ คือ เราสุขภาพไม่ดีด้วย แล้วทำงานด้วย แล้วก็ ช่วงนี้มาขยันเรื่องงานบริษัทของ พี่ยูอีกด้วย ก็เลยต้อง เพราะว่าเราต้องตอบคอมเมนต์ไง เราต้องไปหาเพื่อนๆบ้าง ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ไม่ใช่ไป หาเพื่อนหาเพื่อนแล้วก็ไม่ตอบจดหมายเขาไม่ได้ค่ะ ต้องไปตอบแล้วต้องไปชมเขาด้วยนะคะ ยายก็จะใส่หมูลงไปก่อนนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ก็จะรวนหมูนะคะ จะรวนหมูไปเรื่อยๆ พอหมูเข้าพริกแกงดีก็ใส่ มะเขือลงไปเลยค่ะ มันล้นชาม ต้องค่อยๆหยิบ ต้อง3ลูกอะ เทลงไปเลย ล้นค่ะล้น แต่เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ ตอนนี้ยายยังจะไม่คนนะคะ เดี๋ยวยายจะปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เอาน้ำใส่ไว้ค่ะ ตอนนี้ก็จะปิดฝาค่ะ ยายก็ใส่ชูรสลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ มาผัดมะเขือยายกินหวานนิดนึง ขนาดลดความอ้วนนั่นเนี่ย อย่างว่าแหละ ถ้าไม่ถูกปากมันก็ไม่อร่อย ใช่ไหม ถึงจะผัดเผ็ดก็เหอะ ยายก็กินหวานอยู่ดีนั่นแหละ ออกหวานออกเค็ม คือออกรสเค็มๆมันหวาน ผัดเต้าเจี้ยวก็เหมือนกันนะคะ แต่ผัดเต้าเจี้ยวยายใส่ใบโหระพา ตอนนี้ยายก็จะเอาไว้อย่างนี้ก่อน ยายใส่ใบโหระพา เอ้ย ใบกะเพราลงไปเลยนะ เพราะว่ามันแช่เย็น เดี๋ยวค่อยมาเขี่ยอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าจะได้เอาจานเข้าเครื่องล้างนะคะ นี่ก็เดือดแล้วค่ะ ยายก็จะมาเขี่ยใบกะเพรานะคะ วันนี้จะไม่เอาขึ้นใส่จานละจ้ะ จะแกงไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่กินค่ะ เสียดายมะเขือมันอ่อนก็เลยซื้อมา ชิมแล้วอร่อยใช้ได้ ซื้อมาแล้วก็คราวนี้ถ้าเกิดเราเอาไว้เดี๋ยวเขาจะเสียไง ก็เลยต้องมาทำ ตั้งใจจะผัด ใส่เต้าเจี้ยวใบโหระพา แต่มันไม่มีก็ต้องเปลี่ยนวิธีทำ เป็นอย่างเงี้ยยายอะ ได้นู่นลืมนี่ ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ผัดเผ็ดมะเขือม่วงใส่ใบกะเพรา ก็ยายก็วันนี้ไม่ใส่จานหรอกค่ะ นะคะ ก็คือทำแค่นี้แหละ ก็ทำคลิปเหมือนเดิม ยังไม่ได้กินก็เลยไม่ใส่จาน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งอุ่นอีก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจที่ให้กำลังใจยายนะ ถูกใจไม่ถูกใจก็ช่วยกดคลิปให้ยายหน่อยก็แล้วกัน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปดีกว่านี้นะคะ คือบอกตรงๆว่ามันผ่านมาแล้วอะเราก็ต้องทำเนาะ แล้วมันได้เงินน่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ มันรายได้พิเศษ บอกไปพูดไปก็เหมือนยายพูดซ้ำพูดซาก เอาละค่ะ โชคดีและมีความสุขค่ะ